เป็นรถปี 63 ค่ะ รถคันนี้วิ่งได้ 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ออปชั่นบอกได้เต็มมากเลยนะคะ รถคันนี้ตอบโจทย์ของรถครอบครัวได้ดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์ไก่บูคาเซ็นเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไก่มีรถดีๆ รถครอบครัวมานำเสนอกับลูกค้าที่น่ารักของแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไก่นำเสนอ Toyota Fortuner นะคะ ตัว TRD นะคะ รถคันนี้เป็นรถปี 63 ค่ะ รถคันนี้เป็นขับโฟนะคะ ลูกค้านะคะสนใจทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในแชทได้นะคะ รถคันนี้นะคะวิ่งน้อยมากนะคะ รถคันนี้วิ่งได้ 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ออกรถรับรถวันนี้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีค่าดำเนินการนะคะ สัญญาผ่านลูกค้าสามารถรอรับรถได้ที่หน้าบ้านทันทีเลยนะคะ ลูกค้านะคะ รถคันนี้นะคะพร้อมกุญแจคีย์รีโมทนะคะ รถคันนี้ออปชั่นบอกได้เต็มมากเลยนะคะ และก็คุ้มด้วยนะคะ เบาะปรับระดับไฟฟ้านะคะ push start นะคะ multifunction นะคะ รถคันนี้ตอบโจทย์ของรถครอบครัวได้ดีมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น multifunction หน้าพวงมาลัยแล้วนะคะ เบาะนะคะตกแต่งพิเศษนะคะสำหรับตัว TRD คันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ Toyota Fortuner นะคะ TRD ขับโฟค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านหลังของบอดี้รถคันนี้เลยนะคะ และรายละเอียดนะคะ รอบๆของตัวรถคันนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าคันนี้สวยมากทีเดียวเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดมาที่ยังเพจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถกระบะนะคะ หรือรถครอบครัวนะคะ หรือลูกค้านะคะ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนการตัดสินใจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเรายังมีนะคะโปรโมชั่นดีๆ รอให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอะไรทำอาชีพอะไรแล้วเราจะออกไม่ได้นะคะ ทักสอบถามมายังเพจได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานคอย support ลูกค้าค่ะ วันนี้ลูกค้าท่านไหนอยากได้วิดีโอคอลนะคะ รูปเพิ่มเติมนะคะ ทักสอบถามเข้าไปได้ค่ะ วันนี้ไก่บัวคาเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ